โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อ part สามกันเลย ก็สรุปแบบเร็วๆของ part ที่แล้ว เราก็ อ่า ได้กระทำชำเรากับเพื่อนสมัยเด็กเราที่ตอนนี้เป็นแม่คนแล้วก็เสียลูกกับผัวไปอะนะ อ่า แล้วเขาก็มีความฝันอยากกลับไปแสดงเปียโนอีกรอบหนึ่ง ก็เลย อ่า จะไป แล้วเราก็มีตัวเลือกว่าจะทำยังไงดี ผมก็เลยเลือกที่จะตามเขาไป แต่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ไปอยู่เคียงข้างเขาได้ก่อน ซึ่งก็ไม่ ไม่ได้เล่านะว่าแบบตัวเอกพัฒนาตัวเองอะไรยังไงถึงรู้สึกว่า สามารถที่จะไปอยู่เคียงข้างเธอได้ แต่ตอนเนี้ยก็สามารถมาได้แล้ว และตอนเนี้ยก็มาเจอกับเธออีกครั้งหนึ่ง หลังจากหนึ่งปีผ่านไป ก็เป็นสรุปสั้นๆประมาณนั้น เราก็มาต่อกันเลย มาอยู่ที่พัฒนา เอ่อ พัฒนาอะไร อ่า ภัตตาคารหรูกันแล้ว ใจกลางกรุงลอนดอนเลยนะ เมื่อกี้ใจ ใจกลางลุงอ่ะ ลิ้นพันบ่อย ขอดื่มน้ำแป๊บนึงก่อนเริ่ม วันต่อมา ณ ภัตตา ภัตตาคารหรูใจกลางลอนดอน จะบอกว่าหลายเทคมากกว่าจะผม ผมจะพูดประโยคนี้ได้ หลังจาก เมื่อวานที่ผมกับโทวะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง สุดท้ายเธอก็มีงานต่อ ผมจึงขอกลับก่อนหรือเปิดเพลง อันนี้ผมลองปรับสมดุลเพลงอีกรอบหนึ่ง รู้สึก part สองเมื่อกี้ที่ผมอัดไปเพลงจะยังดังอยู่ อันนี้ผมลองอัดแล้วลองฟังเพลงดูรู้สึกโอเคขึ้น คุณผู้ชมว่าไงก็บอกผมได้ในคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายเธอก็มีงานทำต่อ เอ่อ เธอก็มีงานต่อผมจึงกลับไปก่อน จึงขอกลับไปก่อน แต่เราก็นัดเจอกันอีกครั้งที่ภัตตาคาร แน่นอนว่าความหรูของสถานที่ก็ทำผม ผมตกใจไม่น้อย แม้จะเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ตอนเนี้ยผมนั้นรู้สึกหายใจไม่ออกยิ่งกว่า อืม ไวน์ที่ร้านเนี่ย รสชาติดีนะ เอ๊ะ เออ อืม นั่นสินะ เอ้า ไม่ใช่ว่ามีงานต่อเหรอ หรือผมเมื่อกี้ความจำเสื่อม เออ ไม่เป็นไร เป็นอะไรไป เกนโตะ สีหน้าดูไม่ดีเลยนะ เปล่า ฉันสบายดีแค่เกรงนิดๆหน่อยๆ เกรงอะไรของนาย ก็แบบว่า ผมค่อยๆเบนสายตาไปยังที่นั่งข้างๆโทวะ อืม แม่มาด้วยอ่ะ ตั้งแต่มาที่นี่ผมก็ถูกสายตาคู่นั้นจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเลย คนนี้คือโทวะ เอ่อ กากุโตะ โทกะ แม่ของโทวะ อ๋อ ชื่อแม่งคล้ายๆกันเลย โทกะ โทวะ โอเค รู้แบบนี้แล้ว ผมก็ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่ ยังไม่ได้เตรียมใจจะมาเจอแม่แฟนเลยนะ เอาตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ ก็ ก็จูบกันตุ้มๆกันขนาดนั้นแล้ว เป็น เป็นไม่มีสิทธิ์ก็น่าจะ ไม่น่าใช่แล้วแหละ เอาไงดี ต้องหาเรื่องคุย แต่คุยเรื่องอะไรดีล่ะ ผมใช้หัวคิด แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกเหมือนยิ่งตันและ เหมือนว่าโทวะจะสังเกตเห็นแล้ว อ๋อ อันนี้ what เดี๋ยวเถอะแม่ เลิกจ้องสักที เกนโตะเขาเกรงหมดแล้ว อ๋ออันนี้แม่ใช่ไหมนี่ นี่นางเอก เอ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ก็มันน่าสนใจนี่นา แม่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลูกมีหนุ่มซ่อนไว้ด้วย ไม่ได้ซ่อนซะหน่อย แค่ไม่ได้บอกเฉยๆเอง เออโทวะ ฉันว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่ได้คิดอ่ะ ไม่ได้พูดออกไป ไม่กลับไปบริษัทหรือไง ว่างเหรอ ฝากงานทั้งหมดไว้กับเลขาแล้วไม่ต้องห่วง ไร้ความรับผิดชอบ ใช้คนให้ถูกกับงานต่างหาก งั้นก็เลิกจ้องแล้วก้มหน้าก้มตากินไวน์ไปเลย ไม่งั้น ไม่สิ ไปนั่งโต๊ะอื่นคืน ไปนั่งโต๊ะอื่นไป แต่แม่มีเรื่องจะคุยกับหนุ่มของลูกนี่นา ถ้าลูกไม่พอใจก็ไปนั่งโต๊ะอื่นไป ฮะ ทั้งสองคนเริ่มจะอารมณ์ใส่อารมณ์กันในบทสนทนามากขึ้น ไอ้แบบเนี้ยจะไม่เป็นไรแน่เหรอ และในตอนนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของโทวะก็ดังขึ้น เธอมองที่หน้าจออย่างหัวเสียเล็กน้อย ก็จะเงยหน้ามามองที่ผม เดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง กินไวน์ไปก่อนนะ เดี๋ยวสักพักอาหารจะมา แม่ห้ามรังแกเกนโตะนะ ไปได้แล้วลูก ลูกคนนี้นี่ โทวะลูก เอ่อ โทวะลุกลูกลูกออกไปอย่างไม่ชอบใจ ทำให้ในตอนนี้เหลือเหลือผมกับคุณโทกะกันแค่สองคน อืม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 เด็กคนนั้นหวงเธอน่าดูเลยนะ เอะเอออืม ไม่รู้สิครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผมก็ดีใจ พอคุณโทกะพูดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ผมเผลอตอบไปแบบนั้น ไม่ใช่เผลอตอบ ผมวางแผนไว้แล้ว เกนโตะเกนเกนโตะคุงใช่ไหม เธอชอบโทวะตรงไหนเหรอ อืม เธอใหญ่ดีฮะ อืม ครับ ฮะนี่มันคำถามสุ่มเสี่ยง ต้องตอบให้ดี คือมันเป็นอย่างเงี้ยครับ จากนั้นผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณโทกะฟัง นึกว่าจะมีช้อยเลือกโถเอ้ย ไอตองมีช้อยอ่ะคนไม่มี เฮ้ลงไหลตอนที่เห็นเด็กคนนั้นเล่นเปียโน ตอแหล เธอเนี่ย ชอบของแปลกเนี่ยไม่แปลกเลย คนเล่นเปียโนมีเรื่องแต่งเยอะแยะ คงนั้นมันครับ อืม อย่างนั้นหรอกเหรอ อย่างนั้นเองสินะ คุณโทกะยิ้มออกมาทำหน้าเราเข้าใจอะไรบางอย่าง ก่อนจะยกไวน์ขึ้นดื่ม เด็กคนนั้นน่ะแทบจะไม่เล่าเรื่องของตัวเองให้ฉันฟังเลย อย่างเมื่อสิบปีที่แล้ว สิบปีก่อน ฉันเพิ่งรู้ว่าโทกะมีแฟน โทวะไม่ใช่โทกะ โทกะนี่ฉันเอง ก็ตอนที่เธอโทรมาขอความช่วยเหลือจากฉันตอนที่เกิดอุบัติเหตุ ตอนมีลูกก็เพิ่งรู้ตอนคลอดแล้วแหม เด็กเปรตเก้ แล้วตอนเนี้ยฉันก็เพิ่งรู้ว่าเด็กคนนั้นมีรักใหม่ แล้วก็ตอนที่เธอส่งช่อดอกไม้มาให้เนี่ยแหละ เฮ้ย ตกใจง่าย เกนโตะคุงก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ส่งช่อดอกคาร์เนชั่นมาเนี่ย คุณโทกะยิ้มอย่างมีเลสไนอย่าอย่าบอกนะว่า คุณเข้าใจความหมายของมันเหรอครับ ฉัน search Google น่ะ ฉัน search ออนไลน์ก็เจอแล้ว ถาม ChatGPT เอา <laughs> ก่อนนะ ดอกคาร์เนชั่น ภาษาดอกไม้คือความรักที่แท้จริง ถูกไหม เฮ้ย โดนมองออกทะลุทะลุโปร่งเลยนะ เป็นคนโรแมนติกดีนะ แต่น่าเสียดายที่เด็กอีกฝ่ายนั้นเป็นโทวะ แบบนั้นก็สมเป็นโทวะดีออกครับ <laughs> นั่นสินะ หลังจากนั้นผมกับคุณโทกะก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ทั้งเรื่องสมัยเด็กของโทวะ เรื่องของผมที่ได้เจอกับโทวะ หรือแม้แต่เรื่องของฮิมุระเกนโทคุ ไอ้ผัวคนนั้นน่ะ ที่ให้กำเนิด ที่ให้โทวะกำเนิดคนนั้นนะ และพวกเราสองคนก็คุยอย่างถูกคอกว่าที่คิด ผมจึงนึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ คือว่าคุณโทกะ ผมมีเรื่องจะขอร้องครับ มาเป็นเมียผมอีกคนหนึ่งได้ไหมครับ ผมเอาแม่ทั้งลูกเลย ขอร้อง ครับ คือ คือว่า จากนั้นผมก็บอกสิ่งที่คิดให้กับคุณโทกะได้ฟัง อืม อย่างนี้เองสินะ คุณโทกะทำน้ำเสียงและท่าทางคิดหนัก เอ้ย ขอมากไปหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ทำตอนนี้หรอกครับ มันยังอีกตั้งไกล อืม ไม่หรอก เรื่องที่เธอขอร้องนั่นน่ะ สามารถทำได้นะ อีกประมาณสามเดือนละมั้ง โทวะมีงานแสดงที่ญี่ปุ่นน่ะ จะไปขอแต่งงานเขาตอนเขาแสดงเงี้ยหรอที่ญี่ปุ่น เอ่อ เอ่อ จะจริงเหรอครับ พอรู้ว่าเธอจะกลับไปที่ญี่ปุ่น ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะแผนที่เธอคิด แผนที่ผมคิดไว้ยังต่ำก็อีกสองปี แต่กลายว่าผมสามารถทำมันได้อีกสามเดือน ถือว่าเร็วกว่ากำหนดการเดิมไปมากเลย ถ้างั้นก็รบกวนด้วยนะครับ คุณโทกะ เข้าใจแล้ว งั้นก็ คุณโทกะเปิดโทรศัพท์และยื่นให้ผม นี่เบอร์ของฉัน เมมไว้ด้วยนะ จากนี้จะได้ติดต่อหารือกัน แอดไลน์ด้วยล่ะ ยังไงซะ เรื่องนี้ก็คงบอกโทวะไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ครับ ขอบคุณมากครับ คุณแม่ ขอโทษที่มาช้า คุยเรื่องงานนานไปหน่อย หลังจากที่โทวะกลับมาจากการคุยโทรศัพท์ ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศแปลกๆ ภาพที่เห็นคือโทวะกับเกนโตะกำลังคุยกัน อะ โทกะกับ ไม่เรียกคุณแม่อะ กับเกนโตะกำลังคุยกันอย่างออกรสออกชาติ โอเค สองคนนี้ไปสนิทกันตอนไหนนะ โอเค จับไปดิ หนักหนักโคตรหนักเลย ผมคิดเช่นนั้น คิดเช่นนั้น ขณะที่กำลังแบกร่างคุณโทกะอยู่ โทกะ ฮะ เหมือนกับ เหมือนว่าผมกับคุณโทกะจะคุยกันถูกคอไปหน่อย เลยดื่มไวน์ เธอดื่มไวน์ไปเยอะเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าบอกว่ามีฉากกับแม่ เดี๋ยว โทวะ โทกะ โอเค โทกะแม่ โทวะลูก ส่วนผมน่ะเหรอ ผมเองก็ดื่มไปไม่น้อยเช่นกัน แต่ว่ารู้สึกเหมือนตัวเองจะคอแข็งกว่าที่คิดไว้นะ เกนโตะ โยนแม่ลงบนเตียงเลย จบแล้ว จับไปดิ เอ <laughs> ถึงจะบอกให้ให้โยน แต่ไม่มีทางที่ผมทำจริงอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยวางคุณโทกะลงบนเตียง ส่วนโทวะก็ห่มผ้าให้ ให้ตายสิ แม่นะแม่ คออ่อนแล้วยังดื่มเข้าไปอีก เหมือนเรื่องนี้มีแต่คนคออ่อนนะ <laughs> เอาหน่านานๆทีคงไม่เป็นไรหรอก แม่เธอก็ดูสนุกด้วย อืม ว่าแต่นายน่ะดื่มไปขนาดนั้นแล้วไม่เป็นไรหรอ อืม เหมือนจะคอแข็งกว่าที่คิดไว้น่ะ ธรรมดา หรอ งั้นมาดื่มกันต่อไหมล่ะ ดูดปากกันเลยอ่ะ เอ๊ะ ยังจะดื่มอีกเหรอ อ่า ก็ฉันดื่มไปไม่กี่แก้วเองนะ อีกอย่าง วันนี้มีแม่มาขัด พวกเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่นะ อย่าบอกจะมีฉากอีก <laughs> เซ็นเซอร์ต่อนะ จะว่าไปก็ใช่แฮะ อืม ถ้าเธอยังไม่ง่วงก็ได้อยู่แหละ โอเค งั้นเรียก room service เลยนะ พูดจบโทว่าก็ยกหูขึ้น โทรศัพท์เรียก room service ไม่นานนะ room service ก็มาถึงพร้อมไวน์หนึ่งขวด และอาหารอย่างอื่นเป็นกับแกล้มนิดหน่อย อืม มีซีนถือไวน์ด้วย จะว่าไปแล้วยังไม่ได้ถามเลย นายไปทำงานอะไรที่นี่เหรอ เออ ผมก็อยากรู้ว่าเอกทำอะไรเนี่ย ตกลง เอ๊ะ ฉันยังไม่ได้บอกเหรอ เออ คน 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 คนเล่นก็ยังไม่รู้ อืม ยังไม่ได้บอก เอ๊ะ ตอนเนี้ยฉันเป็นนักแต่งเพลงนะ โอเค แต่งเพลง คนอย่างนายนะนะ คนอย่างฉันน่ะแหละ แต่เอาจริงก็เพราะทางนั้นเขาให้โอกาสด้วยเหรอนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเห็นแววในตัวฉัน แต่ในเมื่อมาแล้วก็ต้องลองดูสักตั้ง อืม แล้วเขาติดต่อนายยังไงอะ แล้วคนแต่งเพลงมันต้องมาด้วยเหรอเนี่ย ต้องมาที่นี่ด้วยเหรอ แต่งออนไลน์ ส่งไฟล์ออนไลน์ก็ได้มั้ง เออ ก็ถ้าอยาก ถ้าอยากทำงานกับเธอ ฉันก็ต้องมาสายดนตรีใช่ไหมล่ะ ฉันเลยลองเล่นมันทุกอย่างเลย ทั้งกีตาร์ เบส กลอง ร้องนำ ผลลัพธ์ก็คือไม่รอดสักทางอะ ไม่ว่าอันไหนฉันก็ห่วยหมด ซาโตโกะเลยบอกให้ฉันลองแต่งเพลงหน่อย ซาโตโกะ ตกลงไอ้ซาโตโกะเนี่ยมันคือเพื่อนร่วมงานผู้หญิงใช่ไหม หรือว่าน้องสาวหรือใคร ผมไม่แน่ใจ ไอ้คนชื่อซาโตโกะเนี่ยบทมันน้อยมากอะ ก็เลยนึกได้แค่ว่ามีเป็นเพื่อนร่วมทางผู้หญิง เอ้ย เพื่อนร่วมทางอะไร เพื่อน เพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนนั้นอะ ที่ไม่รู้ว่าเป็นฟรีแลนซ์หรือเปล่า หรือเป็นอาชีพอะไรงง แล้วเขามาเห็นแววนายได้ยังไง เขานี่คือใคร หลังจากที่แต่งเพลงเสร็จ แต่จะไปหาใครมาร้องให้ล่ะ แน่นอนว่าไม่มีหรอก ฉันก็เลย ก็เลย แบบว่ามันน่าอายชะมัดเลยนะ ฉันก็เลยร้องเองนะ โอเค จุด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  <laughs> โถอะระเบิดหัวเราะลั่นตามที่ผมคาดไว้ นายบอกเองนี่ว่าร้องเพลงห่วย นั่นเป็นร้องเพลงเองเนี่ยนะ เพราะแบบนั้นเลยแหละ ฉันถึงได้บอกไม่อยาก ฉันถึงไม่อยากบอกไง โทษทีที่เล่าต่อเลย <laughs> ถึงโทวะจะมีหัวเราะทิ้งท้าย แต่ผมก็กลืนความอายลงท้องไป ก็จะเล่าต่อ จริงๆ ฉันก็อายอยู่นะเอ่ออยู่หรอก เลยเลือกที่จะร้องแล้วอัดคลิปลง YouTube ยูโตทูบโอเค ผู้แต่งก็ชื่อยูโตอัลตร้านะ ก็เลยไปลงยูโตยูทูบยูโตทูบ มีคนติเรื่องเสียงจริงๆนั่นแหละว่าห่วยประลม แต่ก็ มีคนติดต่อมาทางช่องของฉันเนี่ยสิ เขาบอกว่าเพลงของฉันมีเนื้อหาที่ดีมากอะซึ่งก็คือ เขาบอกเลยว่าถึงเสียงฉันจะไม่ดีแต่เขาชอบเนื้อเพลงของฉันเลยจะจ้างฉันเป็นนักแต่งเพลงให้เขา ใช่เหรอ เป็นความคิดที่ดีเหรอ จ้างคนที่แบบ แต่งเพลง YouTube แล้วแบบยังไม่ดัง ยังยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าที่ควร เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ คนที่มาขอให้นายแต่งเพลงให้เนี่ย เขาชื่ออะไรเหรอ หือทำไมจู่ๆถึงถามอะ เผื่อฉันอยากรู้จักอะทำไมอะ หมายถึงเผื่อฉันรู้จักอะทำไมอะเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้เหรอ ก็ไม่ใช่เรื่องที่บอกไม่ได้หรอกนะ เป็นคนไทยอะชื่อคุณชูเกียรติขจีเจขจีเจริญเขาเลยเรียกฉันว่าคุณชูอะ ใครวะ ลองลอง search ได้ไหม search แป๊บชูเกียรติ ชูเกียรติ ขจี เขาคือใครวะ What อืม เหมือนจะไม่ใช่ชื่อคนจริงๆนะ หรือว่าเป็นชื่อจริงของคุณ ยูโตะอัลตร้าคนแต่ง เดี๋ยวก็มีบอกมั้ง เออเมื่อกี้ผมสลับหน้าจอไป น่าจะยังอัดหน้าจอเดิมอยู่แหละ โอเค คุณชูรู้จักป่ะ ไม่นะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย อย่างนั้นเหรอ เอาเถอะ ถ้าไม่เคยได้ยิน คงไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงมากก็หรอก เดี๋ยวเถอะ โทวะ ผมสังเกตเห็นว่าใบหน้าของโทวะขึ้นสีแดงหน่อยๆ เริ่มเมาแล้วสินะ โทวะ เธอเมาแล้วนะ ไม่นอนเถอะ อืม ยังไม่เมาซะหน่อย โทวะ ที่เธอคุยอยู่น่ะ มันโต๊ะนะ เมื่อสังเกตเห็นว่าโทวะเริ่มจะไม่อยู่กับผมแล้ว ผมจึงประคองเธอไปนอนลงบนเตียงข้างๆคุณโทกะ ฝันดีนะ โทวะ เสียดายที่ไม่ได้ซ้ำ แต่ก็ไม่เป็นไร ว้าวผมกลายเป็นเครื่องบิน สามเดือนต่อมา ประเทศญี่ปุ่น เครื่องบินไฟล์ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงกำลังล่อนลงสู่สนามบินโตเกียว เราอยู่ด้วยกัน สองคน ไม่ได้กลับมานานเลยเนาะ อืม ของฉันก็ตั้งหนึ่งปีมาแล้ว ฉันชนะสินะ อย่าแข่งอะไรแปลกๆสิ หลังจากที่ผมได้ไปทำงานด้วยกันกับโทวะก็ผ่านมาแล้วสามเดือน ถึงจะพูดว่าทำงานด้วยกัน แต่เอาจริงๆก็แค่ทำงานสายเดียวกันเฉยๆ พวกเราสองคนไม่ค่อยจะได้ทำงานร่วมกันเท่าไหร่ ก็ผมเป็นนักแต่งเพลงต๊อกต่อย นักแต่งเพลง แต่งเพลงอะไร ส่วนเธอก็เป็นนักเปียโนระดับแนวหน้า การที่เราสองคนไม่ได้ทำงานร่วมกัน ก็ทำให้โทวะแอบเคืองหน่อยๆ ซึ่งเพราะแบบนั้นจริงๆก็แค่ของแถมอะไรอะ พวกเราจึง เอ่อ เดินทางกลับมาที่ประเทศบ้านเกิด เพราะโทวะทำงานเครียดมาตลอดหนึ่งปี เลยอยากให้เธอได้มีเวลารีแลกซ์บ้าง ที่เป็นความคิดของคุณโทกะ นี่เกนโตะ อะไรล่ะ ถึงญี่ปุ่นแล้ว จะไปไหน จะไปไหนก่อนนะ แม่บอกให้กลับมา บอกให้ฉันกลับมาพักที่บ้านเกิด ไปท่า ไปเที่ยวทำนู่นทำนี่ก็จริง พอเอาเข้าจริง ฉันไม่มีที่อยากไปเลย เลยถามนายดูนะ เผื่อมีที่ที่นายอยากไป อืม มีอยู่นะ ที่ฉันอยากไปอ่ะ แล้วฉันก็อยากให้เธอไปด้วยกันนะ ฉันเหรอ ได้ไหม ผมถามเธอไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่คำคาด แต่คาดหวังสุดๆว่าอยากให้เธอตอบตกลง เอาสิ ยังไงก็ว่างอยู่แล้ว yes งั้น ถ้าเครื่องลงถึงพื้นแล้วไปด้วยกันนะ อืม โทว่าตอบตกลงยังไม่ได้คิดอะไร สมก็เป็นเธอจริงๆอะนะ เอาละ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือแต่ผมต้องพยายามอย่างเต็มที่แล้วสินะ โหลดเอง จะเล่นเป็นโนเชิร์ตโชว์เธอเหรอ ปุ้มปุ้มปุ้ม โรงเรียนโฮโจ ห้องดนตรีสิบ ทำไมต้องเป็นเลขสิบ ไม่คิดเลยนะว่านายอยากจะกลับมาที่นี่ อ่า สถานที่ที่ผมเลือกจะมาคือโรงเรียนโฮโจ โรงเรียนที่พวกเราสองคนเคยเรียนกันเมื่อสมัยเป็นนักเรียน และและที่ที่ผมพาโทวะมาก็คือห้องดนตรีสิบ สถานที่ที่ตัวผมตกหลุมรักเธอ และมันเป็นสถานที่สำคัญของโทวะอีกด้วย ก็ที่เนี่ยคือที่ฉันชอบเธอนี่นะ พูดจาชวนเลี่ยนในหน้าตาเฉยเลยนะ <laughs> ก่อนนะ ฉันไม่ได้ชมนะ โทวะค่อยๆเดินดูรอบๆห้อง มือของเธอลูบเปียโนตรงมุมห้องอย่างอ่อนโยน โอ้ ถอดเสื้อออกเฉย สะอาดกว่าที่คิดนะ เป็นที่ที่เหมาะสมกับการ อ๋อ ได้ยินว่าเมื่อห้าปีก่อนห้องนี้ถูกกลับมาใช้แล้วน่ะ เห็นว่าทางโรงเรียนให้ความสำคัญทางด้านดนตรีมากขึ้นน่ะ ต้นเปียโนใหญ่ขนาดนี้ก็ควรใช้อยู่แล้วไหม คงมีการทำความสะอาดหลังใช้แล้วเป็นปกติแล้วมั้ง โทวะที่ได้ยินที่ได้ฟังยังเดินวนรอบๆเปียโนอยู่อย่างนั้น ก่อนที่เธอจะคลี่ยิ้มบางๆ แกได้รับการดูแลอย่างดีเลยแล้วสินะ ดีใจด้วย เธอยิ้มและลูบเปียโนเบาๆหลังหลับตาลง กดคีย์บอร์ดเพื่อลองเสียง โทวะทำแบบนั้นและยิ้มไปด้วย พอเห็นแบบนี้ผมก็คิดว่าบางทีหลังเลิกเรียนก็อาจจะมีนักเรียนอยู่สักคนมาคอยเล่นเปียโนที่ห้องนี้และถูกตกหลุมรักและถูกอ่ะและตกหลุมรักที่ห้องนี้เหมือนกับพวกเราก็เป็นได้ พอคิดแบบนั้น ผมเองก็เผลอยิ้มออกมาเช่นกัน เอาไงต่อกลับเลยไหม อย่างก่อนฉันยังมีเรื่องที่อยากจะบอกเธอก่อน อืม อะไรเหรอ มันก็ ผมอ้ำอึ้งเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆหยิบบางสิ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อกระเป๋าเสื้อ มันคือแหวนแต่งงาน ไม่ใช่ มันคือ มันคือเป็นกล่องไม้เล็กๆ โทวะมองมันในมืออย่างฉงน ผมจึงเปิดมันออก ใช่แล้วมันคือแหวน ผมไม่รู้จะเล่นอะไรเดี๋ยวก็ก็เป็นแหวนแล้วกัน แหวนเพชรเหรอ โทวะมองพลางแตะมันเบาๆเดี๋ยวนะ กล้องผมยังอัดอยู่ปะโอเค ของแพงน่าดูเลยนะเนี่ย ก็กันนะ แล้วนายจะบอกอะไรฉันเหรอ ทั้งที่เห็นไปแล้ว เธอยังถามกลับมาอีก ไม่รู้ว่าแกล้งผมหรือว่าเธอไม่รู้จริงๆกันแน่ยังโง่เอ้ยแต่ก็สมเป็นโทวะแหละนะ ผมคิดเช่นนั้น คิดเช่นนั้น และหัวเราะอยู่ในใจ ก็ถ้าโทวะไม่เข้าใจ ผมจะบอกให้เธอเข้าใจเอง โทวะฉันจะฉันชอบเธอนะ อืม เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้ว ก็เพราะอย่างนั้นแหละโทวะ โทวะ เธอจะแต่งงานกับฉันได้ไหม แม้จะเขินเล็กน้อย แต่ผมก็พูดตรงๆไม่อ้อมค้อม เพื่อให้โทวะรับรู้ถึงความต้องการและความรู้สึกของผม อืม อืม เอ๊ะเอ๊ะ ดีเลย์ความรู้สึกดีเลย์โทวะส่งเสียงน่ารักออกมา ใบหน้าแดงระเรื่อท่าทางเย็นชาเมื่อสักครู่มลายหายไปสิ้น แต่แต่งงานกับกับฉันนั่นเหรอ นึกว่าเป็นแค่ friend with benefit ถ้าไม่ใช่เรื่องเธอแล้ว ถ้าไม่ใช่เธอแล้ว จะเป็นใครอ่ะ แต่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 ว่าแต่ว่า นายคิดดีแล้วเหรอ ฉันฉันก็โง่ ไม่ค่อยฉลาดอืมอ่า ฉันน่ะ ฉัน ฉันน่ะไม่ทำอาหารนะ ไม่ทำงานบ้านด้วย พอเหนื่อยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย อ่า ฉันน่ะเออปากไม่ดีด้วยนะ อาจจะเผลอพูดทำร้ายจิตใจนายก็ได้นะ อ่า เรื่องนั้นยูรู้อยู่แล้ว จะเจ้าบ้า เวลาแบบนี้ต้องปฏิเสธสิ อืม ฉันยังลืมเกนโทคุไม่ได้เลยนะ เพราะว่าพูดชื่อคนรักเก่าขึ้นมา ผมคิดมาตั้งนานแล้ว โทวะเรื่องของเกนโทคุน่ะ ฉันคิดว่าเธอไม่จำเป็นต้องลืมก็ได้นะ เอ๊ะ โทวะตกใจกับสิ่งที่ผมพูด เธอคงไม่คาดคิดว่าผมจะตอบแบบนั้น ผมเลยรอช้าและพูดต่อไป มนุษย์เราไม่ใช่คอมพิวเตอร์หรือระบบที่พอกดคำสั่งลบแล้วจะลบความทรงจำหายไปสักหน่อย ถึงจะฟังดูเลี่ยนๆไปหน่อย แต่ฉันคิดว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง อีกอย่าง ฉันน่ะคิดว่าคนที่ตายไปแล้วพวกเขาไม่ได้หายไปไหนหรอก ฉันคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ในความทรงจำในความทรงจำของใครสักคน เพราะงั้นโทวะช่วยจำเกนโทคุต่อไปแบบนั้นเถอะ ฉันคิดว่าแบบนั้นมันคงจะดีกว่า เกนโตะ โทวะสายตาล็อกแลกท่าทีสง่าผ่าเผยค่อยๆหดหายไปเหมือนกับแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ค่อยๆลับขอบฟ้าไป ท้องฟ้าสีส้มยามเย็นเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าสีดำยามราตรี แสงหายไปเร็วมากร่างของโทวะมีการสั่นเล็กน้อยคงเพราะอากาศเริ่มเย็นลงเธอและเธอถอดเสื้อนอกออกผมจึงคิด ผมจึงจะไปเอาเสื้อคลุมมาให้ <laughs> เสียงสะอื้นดังขึ้นจากหญิงสาวตรงหน้าผมหยดน้ำใสๆหยดลงบนพื้น <laughs> อันนี้ขับอันนี้ร้องไห้อยู่หัวเราะอยู่ โทวะ โทวะร้องไห้ออกมาเธอพยายามเช็ดน้ำตาแต่มันไม่ยอมหยุดไหล ร่างกายของเธอสั่นเทาและพูดด้วยเสียงสะอื้น ได้ จริงๆเหรอ ฉันสามารถจดจำเกนโทคุไว้ได้จริงๆเหรอ อ่าแน่นอน เกนโทคุเกนโทคุ เกนทาโร่เอโดกาวะโคนัน โทวะเรียกชื่อของคนที่เธอรักราวกับโหยหาผมปล่อยให้โทวะร้องไห้อยู่อย่างนั้นและถามเธออีกครั้ง โทวะฉัน จะขอถามเธออีกครั้งนะ เธอจะ แต่งงานกับฉันได้ไหม โทวะ กอดร่างกายที่สั่นเทาของตัวเองและพยักหน้าค่ะ ฝากตัวด้วยค่ะ โทวะพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้นผมกอดโทวะที่เป็นแบบนั้นไว้ในอ้อมแขนเสื้อของผมเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาผมปล่อยโทวะให้ร้องไห้ ร้องไห้แบบนั้นต่อไปอีกสักพักใหญ่ เวลาผ่านไปพักใหญ่เสียงสะอื้นก็ได้หยุดลง แบบนี้มันน่าอายชะมัดเลย วางใจเถอะฉันเห็นด้านน่าอายของเธอมานักต่อนักแล้วล่ะ ยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิมอีกเจ้าบ้า <laughs> นายเลือกตัวเลือกที่ผิดไปแล้วนะแล้วจะให้เลือกใครเพื่อนร่วมงานที่ไม่รู้ว่าทำฟรีแลนซ์หรือเป็นพนักงานประจำเหรอ ไม่หรอกเธอเป็นนางเอกฉันต้องเลือกเธอสิแล้วฉัน ก็ไม่ยอมให้นายเปลี่ยนตัวเลือกนั่นหรอกนะเพราะว่าเรื่องนี้มีนางเอกแค่ฉันคนเดียว มันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ผิดจริงๆก็ได้นะ แต่ฉันไม่เสียใจหรอกนะก็ฉันน่ะเลือกตัวเลือกนี้มาตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนแล้วนี่นะ เกนโตะ มองฉันเป็นแค่ตัวเลือกไม่ใช่ผู้หญิงคนนึงหรอกเหรอ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นผมก็โทว่าสะดุ้งและหันไปมอง ยามหรือเปล่านะ โทว่าถามขึ้นผมจึงหันไปเปิดประตู ซึ่งผมรู้อยู่แล้วไม่ใช่ยาม What? ใครวะคุณซากิบาระ ผมรู้จักตัวละครนี้ แต่เพื่อไม่ให้เราหลุดไปมากกว่านี้ เราไปต่อเถอะ คนที่มาเคาะประตูเมื่อสักครู่คือผู้หญิงใส่สูทมัดผมหางม้าซากิบาระมิซึกิเลขาส่วนตัวของคุณโทกะผมรู้จักเพราะว่าต้องประสานงานบางอย่างคุณโทกะ ซึ่งคุณซากิบาระคือตัวกลางที่คอยเป็นธุระให้ What?
ตัวกากที่คอยเป็นธุระให้คืออะไร ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันนำสิ่งนี้มาให้ คุณผู้จัดการ อ๋อ ผู้จัดการ โอเค ชูกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นมา ว่าแต่มีจุดที่แปลกๆจุดหนึ่ง เอ่อ คุณซากิบาระและคุณโทกะล่ะครับ ผมถามออกไปด้วยความสงสัยตามแผนที่พวกเราคุยกันไว้ คน คนที่ต้องเอาสิ่งนั้นมาคือคุณโทกะ ท่านประธานมาถึงแล้วค่ะ แต่เหมือนจะมีเหตุด่วน ฉันจึงเป็นคนนำมาให้แทน ตกลงเขาเป็นผู้จัดการของคุณแม่นางเอกใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนางเอก ผมงงๆ อย่างนั้นหรอกเหรอครับ เอาละโทกะจัง ไป ไปที่อีกห้องกันเถอะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ อะไรกัน ทำไมต้องเปลี่ยนห้องด้วย โทวะพูดขึ้นด้วยความสับสน อืม นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นเกนโตะคุงช่วยออกไปจากห้องนี้แทนได้ไหม เหมือนว่าโทวะจังกำลังสับสนน่ะ เอ๊ะ ครับ จะเปลี่ยนชุดแต่งงานอย่างงี้ป่ะ ถ้าผมเดาถูก ผมนี่ฉลาดเกินไปละ คุณซากิบิระพูดขึ้นมา เพราะมีเหตุผลมากพอ ผมจึงยอมออกไปแต่ห้องจากห้องแต่โดยดี ผมเดินมาจากห้อง และหลังจากนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าข้างในจะเกิด เกิดเหตุมารุมมาตุ้มกัน คุณซากิบะระทำอะไรคะเนี่ย ถอดชุดฉันทำไม โทวะจัง จงยอมจำนนซะเถอะ เพื่อหน้าที่การงานของฉัน แล้วทำไม ทำ แล้วทำไมต้องมาถอดเสื้อฉันออกด้วยล่ะคะ เอ่อ ลืมเปลี่ยน เอ่อ คนพูดนะ เมื่อกี้นางเอกพูด เป็นคำสั่งจากท่านประธานน่ะ ช่วยเข้าใจฉันหน่อยเถอะค่ะ เราคนกันเองนี่นา เสียงของโทวะดังออกมาจาก ออกมาถึงข้างนอก เพิ่งจะเคยได้ยินโทวะร้องเสียงโหยหวนแบบนั้นเป็นครั้งแรกเลย เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ คุณซากิบาระก็ออกมาจากห้องดนตรีสิบ เชิญเข้าไปได้เลย โทวะจังรออยู่ข้างในนะ ขอบคุณครับ ผมเดินเข้าไปทันทีเมื่อคุณซากิ อ่า ซากิบาระอนุญาต ส่วนเธอรออยู่นอกห้อง ข้างในห้องดนตรีสิบเต็มไปด้วยความมืด ตรงกลางห้องกลับสว่าง เพราะชุดเดรสสีขาวนี่ไงเดาถูกด้วย ผมมองอะไรไม่ค่อยชัดนะ แต่ราวกับฟ้าเป็นใจ แสงของจันทราค่อยๆสาดส่องเข้ามาในห้อง ภาพตรงหน้า แม้ผมจะเคยจินตนาการในหัวซ้ำไปซ้ำมา แต่เมื่อได้เห็นของจริงก็ทำให้ผมตะลึง ภาพตรงหน้าทำให้ผมพูดไม่ออกเลยจริงๆ ผมไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่าคำว่า งดงาม ผมคิดเช่นนั้น คิดเช่น พูดอะไรบ้างสิ เจ้าบ้า แต่ยืนจ้องอยู่แบบนั้น มันน่าอายนะ ขอโทษที พอดีเธอสวยมากจนฉันพูดอะไรไม่ออกเลยนะ เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วฉันจะโกหกไปทำไมอะ อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นเองสินะ โทว่าเผยยิ้มให้เห็น พอรอยยิ้มคู่กับชุดชุดเดรสขาวนั้นแล้ว มันดูเข้ากันยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เกนโตะนายรู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหม อ่า ก่อนนะ ชุดแต่งงานนั้นน่ะ คุณโทกะเป็นคนเตรียมให้เองเลยนะ แม่นะแม่ ทำอะไรตามใจซะได้ แล้วนายไปคุยท่าไหนแม่ถึงได้ยอมตกลงเนี่ย ฉันบอกคุณโทกะไปว่าอยากจะขอเธอแต่งงานเมื่อสามเดือนก่อนนะ เดาถูกหมดทุกอย่างเลย <laughs> ผมเก่งขนาดนี้ คุณโทกะเลยหาทางช่วยฉันเต็มที่เลยนะ บอกว่าฉันอยากเห็นเธอในชุดเจ้าสาวมากๆเลยอะ เพราะงั้นอยู่เฉยๆทีสิ ฉันเดี๋ยวฉันถ่ายรูปส่งให้คุณโทกะดู เจ้าบ้าหยุดเลยนะ คิดว่าฉันจะยอมไม่ถ่ายเฉยไง เธอหนีไม่ได้หรอกนะโทวะ ชุดเดรสมันขยับยากใช่ไหมล่ะ หน่อยแน่จำไว้นะ เกนโตะ พอหนีไปไหนไม่ได้ สุดท้ายผมจึงถ่ายรูปของโทวะชุดแต่งงานได้สำเร็จ แน่นอนว่าส่งไปให้คุณโทกะด้วย และจะไม่ลืมที่ตั้งเป็นรูปวอลเปเปอร์ พอได้หรือยัง ชุดนี้มันอึดอัดโคตรเลย เอานะ ถือว่าซ้อมใส่ก่อนมันจริงแล้วกัน เชื่อเขาเลย ตายสิ ผมก็โทรว่าใช้เวลาร่วมกันในห้องดนตรีสิบอีกสักพักใหญ่ ทำอะไรนะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามี มีฉากหนึ่ง โดยมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องพวกเราอยู่